ไอคนนั้นมันอยู Eye, jaar, jaar, oh, ่ไหนไอ้ดิอเลวเออเลยโหเพิ pair, ่งจะกดเริ um, ่มต้องนลุ่มแน่นอน่นโอ้ยโอ้ยแม่งไม่ดีเลยเพราะแม่งไม่มีไอ้ที่เปิดโลกมานะอึดอัดเลยเมื่อกี้แม่งโคตรสว่างสวัยดีจังเลย กัดน i นเนียกันไว้มีแน่เปิดแมพไว้เปิดมพไว้าตายเลยเอาห้อหมารอดเว้เอาเรื่องหลังบ้านเต็มเลยนะไม่อ๋อกำลังจะบอกว่าไม่มีรถเก็บ โอ้ลืมซื้อเลยหายลืมซื้อของฮะ <c oughs> โอ้เลรถแล่สามบ้างนะไปละ <c oughs> ไปแล,ล้วชนะแล้ว l ัง n g หูแม่งยิงเป็น so ตุ so ้มต e. ุ้มตุ้มเลยเว้ยอะไรไปยิงตุ้มตุ้มตุ้มเนยรถแลสามบังยิงแบบเป็นแบบลูกระเบิด่โอ้สปายบันเทียบอะไรตรงนั้นเออเดะสร้างผิดเดเดีเดะไปเสือกไปสร้างไอ้นั้นยงมุมไม่เข้ารถถังมันกั โหดแม่งยิงนะยังเคลื่อนนะไ้เหียลืม้างของวะเนี่ยโหแม่งมุมผมแม่งไอ้นี่มาเอาเรื่องวะตัวเดียวคลัดุมเท่าแทบหมดแาน Unit Unit Ready Ready We มันนี่ e ร d j u s t ะ e ร t s ร่นเก่าแก่ยวนินใครอ่ะข้างบนฟ้าตูกไงเฮ้ยเข้าไปดีวะโอ้โหไม่เข้าไม่อยู่ตรงนั้นวะ ี่เปิดโลกเนี่ยแม่ไอเฮียสบายมันช้าจังวะเออกว่าจะแผลออกมาได้เสร็เรีบร้อยอินโฟเทดิดแ

เกือบตายดีนะเห็นเงาเครื่องบินนั่งมาองนี้วไม่มีความสวยนะมึงนักบินนะเพื่อนไปแกออกแบบรีดังวะเลยโล่สี้าเนี่ยไม่ยากเลยน้อง พี่นี่ห้าวห้าววะมึงมาเดิคอมโบไปก่อนเลยห้าวะห้าวไปจัดไอ้พวกห้าวก่อนเข้าหมดแล้วใช่ไหมพี่เข้าหมดแล้วไปห้าวห้าวไอ้พี่อะน้องเอาเครื่องบินบินมาทิ้ง เกือบติ้นชื่อแล้วอ่ะป้ายริคุณเมื่อไหร่จะขึ้นแ l a ว้าลอยนะเย็นนี้ไล์ต่อไปรถแล่ไปใช้ดูก่อน ้องวิ่งไปไหนนะไม่เข้าเนี่ย๋อมันกั้นลัวแน่เลยเข้าไม่ได้ถ้ดช้าเลยเออ๋อผมไฟหมดไ้หายอกทางไม่ได้หรอไฟผมหมดผมก็บว่าแม่งช้าจังวะออกปฏิกรอนแม่งเลยนันผมลองแลกบจูรลี่ขี้เกียจจางไอ้นั่นพี่หมดปิดไม่กันด้ย Construction complete. Unit ready. Building. Materials checked and cleared. Wanna Construction complete. Building. Backed up and ready. Wanna set up over there? Construction complete. Construction hey, complete. Watch my dust. Cannot deploy here. Unit we can ready. Make adjustments. Unit speed upgraded. Checked and cleared. Oh, that'd be on. on the go. Blueprint uh... yeah, ready. Building. Training. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready. Building. s s t complete t r ready e n b l stru u i i d g โอ้พิลิมาพิลิก็มาเว้ยพิมิดมาแล้วพิลิก็มาขายนะร้างไม่ถูกเลย่าง r e a d y Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Oh, we alarm. Promoted. Unit lost. Building infiltrated. This is new Training. New technology acquired. Unit lost. New construction options. Unit lost.

Unit ready. What's the word? Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete. Building. New construction options. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Construction complete. อะไรวะฐานอะไรวะฐานปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ปยังไม่มีอ่ะถ้าปุ๊กก็มีแล้วผ่านแล้ววะ Building. Unit ready. Construction complete. Primary building selected. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Building. Unit Construction Construction complete. Building. Unit Construction complete.

เราแล้วทำไมไม่ล้อมรุนนะบ้านเรา้อมทำไมเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวใช้ไอ้นั่นเนาสะกดจิตเอาเขามีสขาดอะไรไปวะมีอยู่หรือเปล่าเราได้เออเออลืมมันก็ว่ามันขาดอะไรไปเรากำลังแอเก็บจศดี๋ยวมันไม่มีเกรอะเกิดเกรอะเกิดนี่เพลิดเพลินจำเรินใจเนี่เรียบร้อย JMB e โอ em> ้โหแม่งมีคนน้อนนี่วะไอี่แย่แล้วไปนั่งยางดีเลยไอ้ไอ้หอลองที่รถถังนิวไม่มีป้อมสวยนะนิว ไม่มีเลยมันไม่มีบินน่ะไอ้ม่วงอ่ะเลยเฉยผมกัน네ตามสถานการณ์ไงไอ้แค่นนท์อะไรมาอยู่ในฐานผมเนี่ยเอามาทำอะไรนะตั้งให้เงาโตโตผมไม่ตะกงเข้าไปได้หรอกเขาไปใช้ที่จำเป็นนนมันจำกัดใช่ไหล่ะเป็นนีนไ่เีนี่นี่เอามาตั้งตรงนี้เนี่ยข้างบ้านไอ้ยูริเนี่ย สองป้อมเนี่ยนะแม่งยับไม่ได้เลยเน่ยนิวเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะเห็นอะไรอ๋อโหตายเกลื่อนตบเกลื่อนในอี้ก็ตายแน่ก็คือโอ้ Received, tell me your wish. Construction complete. Take it in close. Shoot! <laughs> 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 no, yeah, command is your wish. Tell me your wish, Let's make Unit ready. <laughs> Unit ready. <laughs> ready ready unit ready Let's see if i'm quicker than the Train ready new rally point On man. How about a swim see you ready, see you ready? Okay. unit ready, see you ready. unit firepower upgraded cover me see you unit ready ว่ e ready. Ready. าไม่เสียงดังนะเฮ้ยเฮ้ยเหลืองมาเว้ยเหลืองไอ้เหลืองอยู่หลเหลืองไม่ทำมาเหรอเออแต่อย่างนี้มันต้องเจอคีรอบโอ้มันต้องเจอฝูงแมงมุมมันไม่ต้องไปคีล้อบหรอกเนี่ยเข้าทีมมึงเอ้ยสนุกสนานเลย กิโลแปดนี่กิโลแปดเดียวจะเปิดเดียวระวังนะไปไปอันแกเอ๋

เวลาเด็จัดการให้นี่ร้องเละทุกอย่างต้องหยุดชั่งนักเดี๋ยวผงดิดโอ้ยเกบแทบไม่ทันเลตามบ้างนะจ๊ะทางแกนนอนนะไปไกลมากดู แล้วมันสะกดจิตรถต้นไม้ทั้งทั้งที่เราไม่ต้องกดเลยนะเออใช่ผมก็ยังว่างงอยู่แม่งก็กดจิตได้เฉยเลยต้นไม้จอดอยู่เฉยแล้วกดจิตได้เฉยเนี่ยสะกดได้หมดเลยเทพมากอ่ะแคนนอนจริงแค่นอนในเล็กแอนดนขีด ใส่แค่นอนเฮียนี่ไงไอสอ่เฮียนี่ไงเกอโอเฮียนี่ไงอจอดทเลทลาราสปาย,ยมาเว้ยสปายเว้ยไม่เข้าหรอกนักยุ่งเวย้ย Construction complete. Construction yeah. complete. Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready. <laughs> uh, -re building. Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Building. Construction complete. Low power. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Our <coughs> Unit Construction Unit Unit promoted. Building. Construction Unit Unit lost. Unit promoted. Low power. Unit ready. Unit lost. Our ally is under attack. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Building. Unit promoted. Building. Construction complete. Our base is under attack. Unit promoted. Unit ready. เราลูกเีะอะไรบินมาอย่างนั้นวะมาขอคอเทสหน่อยอันนี้มือใหม่ก็ยังไม่รู้จักย้ายฐานแม โคไกลอ่ะโ้โหตายไปกับปุนี่แม่งจบเลยไม่มีอะไรทำลายไม่ได้แล้วลาวาไม่ลาก ก็ไปซึ่มกันหน่อยโอ้ยเฮ้ยเครื่องบินมาแล้วเพ่ปฏิกรลงปฏิกรน่ะเฮ้ยยังยังไม่ได้เลยนะเออนิดเดียวอ่ะท้อได้ไม่ต้องเพลียแฝงแม่ไม่เยอะ

เอา้าแม่งมุมผมหายอ๋อจะหาเมนูแม่งมุมไม่เจอนักจานบินใครวะโหอีเย่เนี่ยนักกานบินนะเพะื่อนหายนักแขบโอ้นักจานบินวะเออ การบินก็เจอนักพิปูปปเจอนักพิปูกัรบินแดงทักทายแกนี่นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Maneuvering Helium mm Zed -hmm. uh -huh. Construction complete Building Oh oh, my god Unit ready Building Construction complete Building Construction complete Armored personnel carrier ready Ready Rocket to the sky Unit ready Building Building Construction complete There uh -huh.

ต่อพลังงานแน่เลยต้ง i น่ฮะมาขอรถซอยนะเ<ๆ>ย,ย้ขอรถซอยหน่อยนะ นี่ยขอขอรถสอยหนฮอยรถสอยนิวสอยมันจะมา,อ,า,าอุอ้มอไอโนตสอยด้วยเออมันติดเยถอยไม่ได้ โอ้โหไอเทียน es mmm ี่แบงเอาลักเก็ตเทียมาเล่นฐานกูไปสันดาน Our construction complete, unit lost, unit promoted, unit lost, our ally is under attack, <coughs> unit lost. unit promoted, building, unit promoted, lost, unit promoted, unit lost, construction complete, unit promoted, Building. Our ally is under attack. Unit promoted. Our base is under attack. Unit lost. Construction complete. Unit promoted. Building. Training. Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Building. Unit promoted. Construction complete. Ah man guilty Unit promoted. Unit ready. Unit lost. ตัวเองมาแล้วพวก Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. ไม่อยากอเอาลูกเทียร์ไปยิงนะอยากสะกดเส้นเล่นนะ ภาษาบ้านผมมันคือพ่อคตรแม่ไก่ไ <Favorite> ก um ่ไงไก่เกินไม่ต้องทำอะไรแล้วปลอดใจนะเจออย่างี้ <Fair picked up> <g> um <brown> <subset> Stop, หอดเรดูทำไมฮะพี่ฮพี่ฮอนั่งเหรอมันสะกดได้เยอะกว่าน,นะไหนน,นี่เนะิงนับดูไปกี่คันคันละห้านะสิบคันละห้าสิบอ มาทำไทำอะไรไม่ได้หรอกวะเฮ้ยโอ้โหเฮียแม่งม <ule> uh, <ory> ีคนช็อตนี่วะลืมดูไร่สบายอ้าวไปยึดทำไมวะ Building captured. Anyway, right? mm -hmm. mm, new construction options. I have Unit promoted. Building captured. Building. I'll come up be the key, I would it.